แม่แม่ แม่แม่แม่ ไม่เป็นไรหลิงหลิง ไม่เป็นไรหลิงหลิง เจ้าหนูคนนี้ สั่งสอนให้รู้จักมารยาทบ้างไหม ทำไมถึงทำร้ายคนอื่นได้ง่ายๆ แม่แม่ ห้ามเหยียบแม่ของฉัน แม่เจ็บ ห้ามเหยียบแม่ของฉัน ใครให้คุณผลักลูกสาวของฉัน แม่เจ็บ ฟู่อี้เฉิน ฟู่อี้เฉิน คุณเป็นสัตว์เดรัจฉาน คุณยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหม คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังทำร้ายใคร คุณเหยียบใครอยู่ เป็นเถ้ากระดูกของแม่ซุยซุย แม่ พ่อ คุณกล้าทำร้ายพ่อของฉันเหรอ คุณรู้ไหมว่าพ่อของฉันคือใคร หุบปากเดี๋ยวนี้ ถ้าพูดอีกคำ ฉันจะตัดลิ้นคุณ แม่แม่ ซุยซุย แม่ มา แม่ เป็นความผิดของซุยซุยที่ไม่สามารถปกป้องได้ ไม่สามารถปกป้องคุณได้ แม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะซื้อของได้ยังไง ซื้ออยู่นานขนาดนี้ หลิงหลิงเธอเป็นอะไรไป ทำไมถึงเจอพวกเขาอีก แม่ขอโทษครับ เธอเจ็บมากไหม แม่ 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 นั่นคือเถ้ากระดูกของลั่วเหมย เมื่อเห็นฉากนี้ ทำไมใจของฉันถึงเจ็บขนาดนี้ เสร็จแล้ว ซุยซุยอย่าร้องไห้ ฟู่อี้เฉิน เธอจะต้องเสียใจ นี่คือเถ้ากระดูกของแม่ซุยซุย ลั่วเหมยเธอได้ตายเสียที รสชาติของการถูกเหยียบเถ้ากระดูก คงรู้สึกไม่ดีใช่ไหม ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ ถึงกับวางยาให้ฟู่อี้เฉิน ตระกูลลั่วของเรา ไม่มีคนแบบเธอ ลูกสาวที่ไม่รู้จักอาย เฉินและลู่สู่ จะต้องแต่งงานในไม่ช้า เธอในอนาคต จะตายหรือมีชีวิตอยู่ ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเราเลย รีบไปให้พ้น ลั่วเมย ถึงแม้เธอจะตั้งครรภ์ลูกของฟู่อี้เฉิน แล้วมันจะเป็นยังไง ตระกูลฟูและตระกูลลั่ว ไม่มีใครต้องการเธอ เธอไม่มีวันคิดจะแย่งจากฉันได้ เจ้าของร้าน เจ้าของร้านฉันขอร้องเธอ อย่าปลดฉันออกเลย ฉันมีปัญหาอะไร เธอบอกฉันมาเถอะ ฉันสามารถปรับปรุงได้ ตระกูลหลอได้ปล่อยข่าวออกมาแล้ว ใครที่กล้าใช้เธอ ก็เท่ากับไปขัดขวางพวกเขา พวกเราคนธรรมดา จะกล้าไปยุ่งกับพวกเขาได้ยังไง เธอรีบไปเถอะ เข้าใจแล้ว ฉันพูดถึงเมื่อเร็วๆนี้ ทำไมไม่มีร้านไหน กล้าที่จะใช้ฉัน ที่แท้ก็เป็นตระกูลหลอที่อยู่เบื้องหลัง หลอเหมย นานเฉิงไม่มีแล้ว ที่ที่เธอจะหลบซ่อน รู้จักตัวเองหน่อย รีบออกไปเถอะ เด็กเมื่อกี้ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า หลอเหมย ฉันยากลำบากมาก ที่แย่งมาจากมือเธอ จะไม่มีทางให้ลูกนอกสมรสของเธอแย่งไป พ่อพาเธอไปโรงพยาบาล ต้องไป ลูกนอกสมรส แม่เธอสู้ฉันไม่ได้ เธอก็เหมือนกัน เฟื่องฟู ซุยซุยสบายดี เรากลับบ้าน เรากลับบ้านกันเถอะ ไปกันเถอะ แม่แม่ อย่าทิ้งฉันไป แม่แม่แม่ ซุยซุย กับเด็กเล็กๆแบบนั้น ลงมืออย่างโหดร้ายขนาดนี้ เขาฟู่อี้เฉินเป็นคนหรือเปล่า นั่นคือบุตรสาวแท้ๆของเขานะ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน เป็นเพราะฉันไม่ดูแลเธอให้ดี โทรศัพท์นั้น มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องรับในเวลานั้นเลยหรือ ถ้าซุยซุยมีอะไรเกิดขึ้น ฉันต้องให้ตระกูลฟูต้องชดใช้ หมอ ลูกสาวของฉันเป็นยังไงบ้าง หัวใจได้รับบาดเจ็บสาหัส เส้นเลือดฝอยแตก ฉันทำงานในวงการแพทย์มาหลายปี เป็นครั้งแรกที่เห็นทำกับเด็ก ลงมืออย่างรุนแรงขนาดนี้ พวกคุณที่เป็นพ่อแม่ ดูแลกันอย่างไร ตอนนี้หลานสาวของฉัน เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ไม่มีอันตรายถึงชีวิตแล้ว แต่ต้องดูแลให้ดี ห้ามให้เธอ มีอารมณ์ผันผวนมากเกินไป ดีดีดีขอบคุณหมอขอบคุณหมอ ซุยซุยทำให้ยายเจ็บใจมาก แม่ลูก ซุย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 ยายอย่าร้องไห้ ซุยซุยไม่เจ็บหรอก นี่มันคนอะไรเนี่ย ซุยซุยขอโทษนะ ทั้งหมดเป็นความผิดของพ่อที่ไม่ดูแลเธอให้ดี ไม่เป็นไรหรอกพ่อ เฮอฮะชวน เธอเป็นบ้าเหรอ เจ็บไหม ตอนที่เธอตีซุยซุย เธอเจ็บกว่าคุณอีก ฉันจะให้เธอจำความเจ็บนี้ไปตลอด ปู่ย่า45 ฉันกลับมาแล้ว ซุยซุยของฉัน มามามานั่งที่นี่เร็ว ลูกที่น่ารักของฉัน เรากลับมาที่ซุยซุยแล้ว ดูสิ หนูน้อยคนนี้หน้าเรียวแบบนี้ รีบหน่อย ให้ป้าทำของอร่อยให้หน่อย ให้หนูน้อยของฉันได้กินบ้าง ซุยซุยดูสิ ของขวัญออกจากโรงพยาบาล เป็นไงบ้าง ให้ลูกของเราได้ดูหน่อย นี่คืออะไร เปิดดูของข้างในหน่อย แม่ พ่อ รูปนี้ของแม่ มาจากไหนเหรอ นี่คืออาของเธอ เขาใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ช่วยเธอทำ ขอบคุณอานะ กอด สกปรกมาก เต็มไปด้วยน้ำลายของเธอ อาน่ารักจริงๆ ซุยซุยชอบอา ซุยซุย นี่ชอบลุงน้อยได้ แต่ต้องรอพ่อก่อนนะ ถึงแล้ว แม่ เธอเห็นไหม พ่อลุงน้อย และคุณปู่คุณย่า กับซุยซุยดีมากๆ ซุยซุยตอนนี้ ก็เป็นเด็กที่มีบ้านแล้ว ฉันจำได้ เฉิงห่าวเทคโนโลยี ฟู่อีเฉินก็มีหุ้นด้วย จริงเหรอ เขาเป็นของเฉิงห่าว ผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นอันดับสอง เธออยากทำอะไร ไม่มีอะไร ฉันแค่ต้องการให้เฉิงห่าวเทคโนโลยีล้มละลาย ฉันอยู่บนพื้นฐานเดิมของหุ่นยนต์ เพิ่มฟังก์ชันการผ่าตัดทางไกล2 วันนี้จะให้เธอ ดี หลังจากนี้2 วัน ก็จะเป็นเฉิงห่าวเทคโนโลยี งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของหุ่นยนต์ ถึงตอนนั้น ฉันจะทำลายด้วยมือของฉันเอง ความรุ่งเรืองของเฉิงห่าว ตามใจเธอ ฉันแค่ต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเราครอบครัวเหอไม่ใช่คนที่ถูกกลั่นแกล้งง่าย ถ้ากล้ารังแก ฉันจะทำให้เขาต้องชดใช้ราคา ในที่สุดก็เสร็จแล้ว คุณเหอ เฉิงห่าวเทคโนโลยี ขโมยเทคโนโลยีของเราแล้ว เปิดตัวหุ่นยนต์ทางการแพทย์ใหม่ ปริมาณการสั่งซื้อเพิ่มขึ้นอย่างมาก ยังส่งมาให้เรา การเชิญงานเลี้ยงฉลองของพวกเขา ดีฉันรู้แล้ว ปีแล้วปีเล่า พ่อพาเธอไปดูละคร ดีไหม ดีมากดีมาก ได้ยินมาว่าลู่ชื่อประดิษฐ์หุ่นยนต์ทางการแพทย์ เก่งมากเลย มาที่นี่เพื่อสิ่งนี้ ขโมยเทคโนโลยีของฉัน ยังส่งการ์ดเชิญฉลองให้ฉันด้วย ยั่วยุฉัน งั้นต้องมาดูกัน พวกคุณมีความสามารถนี้หรือเปล่า พ่อ ที่นี่กินข้าวแพงไหม แต่ไม่เป็นไร วันนี้นะ มีคนเลี้ยง เราก็กินให้เต็มที่เลย ไปกันเถอะ คุณเฮอะ เราคอยอย่างตั้งใจหน่อย ขอบคุณที่ให้เกียรติมาที่นี่ สุดท้ายแล้ว ฉันดูแลบางคน ความสำเร็จในวันนี้ขึ้นอยู่กับความช่วยเหลือของคุณ ถ้าพูดแบบนี้ คุณยังต้องขอบคุณฉันด้วยนะ พ่อ วันนี้เขาเลี้ยงนะ เกิดอะไรขึ้น งั้นพ่อ เราไปกินของอร่อยกันเถอะ ดี พ่อเรากินกันเถอะ กินจนทำให้เจ้าร้ายคนนั้นจน ดีงั้นวันนี้ฉันจะทำให้เขาจน มา เจ้าผีที่มีชีวิต เมื่อไหร่ มีลูกสาวแล้ว ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย คุณดูเขาดีกับเด็กผู้หญิงคนนั้นมากเลย น่าจะเป็นลูกแท้ๆใช่ไหม ทำไมถึงเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ใกล้ชิดกับเหอฮาชวนขนาดนี้ ในใจจะรู้สึกไม่สบายใจขนาดนั้น ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน งานเลี้ยงฉลองของบริษัทเซิ่งหาวเทคโนโลยี หุ่นยนต์ในโรงพยาบาลของเรา เมื่อออกสู่ตลาด ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ล้วนแต่ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ที่นี่ ฉันในนามของบริษัทเซิ่งหาวเทคโนโลยี ขอขอบคุณทุกท่าน ดีดีดี เซิ่งห่าวในครั้งนี้ได้เปิดตัวหุ่นยนต์ทางการแพทย์ ร้อนแรงมาก มีข่าวว่าคำสั่งซื้อถูกจัดเรียงไปจนถึงปีหน้าแล้ว ใช่แล้ว ราคาหุ้นของเซิ่งห่าวพุ่งสูงขึ้น แค่หุ้นนิดหน่อยของฉัน ก็ทำเงินได้ไม่น้อยเลย ได้ยินมาว่าผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาของหุ่นยนต์นี้ มาจากบริษัทเหอ ย้ายมาที่เซิ่งห่าว คุณเหอในครั้งนี้ แต่ขาดทุนอย่างมาก ใครจะไม่พูดแบบนั้นล่ะ ถ้าเป็นฉัน ฉันคงเสียใจไปแล้ว ลองชิมนี่สิมา ต้องเป็นการแสดงแน่ๆ ฉันไม่เชื่อ คุณนิ่งมากจริงๆ ได้ยินมาว่าท่านเฮอก็ทำอยู่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกัน ไม่รู้ความก้าวหน้าเป็นอย่างไร บังเอิญจัง วันนี้ตระกูลเฮอของเรา ก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ตรงนี้ทุกคนอยู่ งั้นฉันจะให้ทุกคน แนะนำสักหน่อย เป็นครั้งแรกที่เห็นหุ่นยนต์นี้นะ พ่อและลุงน้อย หุ่นยนต์ที่พัฒนาขึ้นนี้ ดูเหมือนกับฉันนะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปแล้ว รู้สึกมีคุณภาพดี ค่อนข้างดี ก็แค่ของแบบนี้ หุ่นยนต์รุ่นนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของตระกูลเจีย ที่พัฒนาขึ้นใหม่ ชื่อว่าเหนียนเหนียน ด้านฟังก์ชัน นอกจากจะครอบคลุม ฟังก์ชันทั้งหมดของหุ่นยนต์เซิ่งเหยาเทคโนโลยี ทุกฟังก์ชันแล้ว ยังมีการพัฒนาครั้งใหม่นำไปใช้ในนวัตกรรม การผ่าตัดทางไกล และฟังก์ชันการรักษาเป้าหมายมะเร็ง นั่นไม่ใช่เหรอ ที่ดีกว่าหุ่นยนต์ของเซิ่งเหยาเทคโนโลยี ยังจะเก่งกว่า นั่นเก่งมาก อาจจะไม่ใช่แค่เล็กน้อย ถ้าจริง งั้นหุ่นยนต์ของเซิ่งเหยาเทคโนโลยีนี้ ต่อหน้าเหนียนเหนียนนี้ ก็ไม่พอให้ดูแล้ว นี่ไม่ใช่การตบหน้าของเซิ่งเหยาหรือ ใช่แล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น คุณเหอพูดเล่นอยู่หรือเปล่า ฉันก็ออกมาจากบริษัทเหอเหมือนกัน ในเวลาสั้นๆแบบนี้ คุณเหอได้พัฒนาขึ้นมา หุ่นยนต์ที่เก่งขนาดนี้ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ไม่ใช่คนโง่ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณเหอ ลองสาธิตดูหน่อย ดีเลย ฉันก็คิดแบบนั้นอยู่ ลองดูสักหน่อยก็ได้ ให้ฉันลองดูหน่อย เปิดการสแกน ยังมีการควบคุมด้วยเสียงอีกด้วย ฟังก์ชันก็มีไม่น้อยเลย พ่อ เสียงของมันเหมือนฉันเลย คุณเหอจิงซิงคนนี้ ไม่ได้สังเกตเลย ยังเก่งในการทำให้เด็กผู้หญิงมีความสุขอีกด้วย เป้าหมายการสแกนมีอาการมะเร็งสมอง กรุณาไปตรวจที่โรงพยาบาลโดยเร็ว มันพูดมั่วหรือเปล่า ไม่น่าใช่ มันพูดมั่วอะไรอีกล่ะ กล้าพูดทุกอย่างเลย ดูเหมือนว่าคุณชาง ต้องระวังสุขภาพของตัวเอง ปัญหาสุขภาพแล้ว ฉันเพิ่งใช้เครื่องของเฉิงห่าว ตรวจร่างกายทั้งหมด ทุกอย่างดูปกติดี แต่คุณเหอรายงานนี้ กลับแสดงว่า ฉันเป็นมะเร็งสมอง คุณเหอ คุณกำลังล้อเล่นกับผมหรือ ยังคิดว่าหุ่นยนต์ของเหอไฮชวน มันจะเก่งขนาดไหนกันนะ ที่แท้ก็สวยแต่ไม่ค่อยมีประโยชน์ เหอฮชวน นี่คือคุณที่มาหาเรา มาส่งหัวให้เรา วันนี้เราที่จะทำให้ตระกูลเหอของคุณ ถูกเหยียบอยู่ใต้เท้า ทำให้ฉันตกใจ ฉันคิดว่าเพิ่งหาเงินได้แค่เล็กน้อย ก็ต้องเสียเงินไปอีก ที่แท้ก็เป็นแค่ความกลัวเปล่า คุณเหอครับ ไม่ใช่มาหาเรา มาหาเรื่องให้เราเจ็บปวด คุณชาง คุณมั่นใจได้ยังไง ว่าเป็นหุ่นยนต์ของเราตระกูลเหอ เกิดปัญหา ไม่ใช่ ของ งั้นไม่ดีกว่าเหรอ คุณไปโรงพยาบาล3ระดับ ตรวจสุขภาพหน่อย ใครถูกใครผิดกันแน่ ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้ว ตรวจก็ตรวจ ข้างๆมีโรงพยาบาลพอดี ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ฉันไม่เชื่อว่าตระกูลเหอ หุ่นยนต์ที่ทำออกมาในเวลาแค่ครึ่งเดือน จะเก่งกว่าของ เชิญตามสบาย ได้ยินมาว่า บริษัทเครื่องมือแพทย์ที่คุณชางเปิด สั่งซื้อหุ่นยนต์จาก100ตัว จ่ายเงินมัดจำไปแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่เขายืนยัน ว่าหุ่นยนต์ของตระกูลเหอผิดพลาด เหอฮะชวน ในที่สุดฉันก็จะเอาชนะคุณได้ สวัสดีทุกคน ฉันคือปีปี ดีดีดีขอโทษที่รบกวนคุณหมอเจ้า ไม่มีอะไรดีแล้ว งั้นฉันก็สบายใจแล้ว เป็นยังไงบ้าง คุณจาง หมอบอกว่าอย่างไร บอกว่าฉันโชคดีและมีชีวิตรอด จะให้พูดว่าอะไรได้อีก คุณเหอ คุณช่วยชีวิตฉันไว้ คุณคือ ผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตฉัน คุณจาง คุณพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร หมอบอกว่า ฉันเป็นเนื้องอกในสมอง แต่โชคดีที่เป็นระยะเริ่มต้น และเป็นชนิดที่ไม่ร้ายแรง ถ้าไม่ใช่คุณเหอ ชีวิตฉันคงจะจบสิ้น ของอะไรเนี่ย เกือบทำให้ฉันตาย โรคที่เซิ่งหาวตรวจไม่พบ หุ่นยนต์ของตระกูลเหอ ตรวจพบในไม่กี่วินาที ไม่คิดว่าสิ่งเล็กๆนี้ จะเก่งขนาดนี้ ขอบคุณ พ่อ หุ่นยนต์ปีปี เก่งมากเลย ปีปีสามารถออกสู่ตลาดได้ ยังต้องขอบคุณซุยซุยของเรา ถ้าไม่ใช่ลั่วลั่วถ้าไม่ใช่ซุยซุย จริงซิงก็คงจะไม่ยอมออกมาช่วย ได้ งานเลี้ยงฉลองของเซิ่งหาว พลิกตาเดียวก็กลายเป็น งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเฮ่อ ท่านเฮ่อชนะไปอีกครั้งจริงๆ เป็นไปไม่ได้ เซิ่งหาวไม่มีทางแพ้ ท่านหลัว หุ่นยนต์ของพวกคุณ ฉันไม่เอาแล้ว ฉันก็ขอคืน หุ่นยนต์ของพวกคุณ ฉันไม่เอาสักตัว ฉันก็ขอคืน ฉันก็ขอคืน มีเงินนี้ ฉันยังไม่ดีเท่า ซื้อปีใหม่ของเฮ่อดีกว่า นี่คือการสูญเสียหลายร้อยล้านเลยนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้จบสิ้นอย่างสิ้นเชิง เซิ่งหาวจบแล้ว ฉันก็จบแล้ว ทุกท่าน ทุกท่านโปรดใจเย็น ถ้าจะคืนสินค้า เราสามารถพูดคุยกันได้นะ ไม่ต้องพูดคุยแล้ว พวกคุณรีบคืนเงินฉันมา ไม่อย่างนั้นเราจะเจอกันที่ศาล ท่านเฮ่อ ปีใหม่จะเริ่มผลิตเมื่อไหร่ ฉันต้องการ100เครื่อง ไม่200เครื่อง เอาเท่าที่มี บริษัทเรารับทั้งหมด ท่านชาง คุณไม่ซื่อสัตย์เลยนะ ไม่สามารถกินคนเดียวได้ ใช่แล้ว แบ่งให้พวกเราบ้าง คุณต้องแบ่งให้เราบ้างนะ อย่ามาชิงกับฉันเลย เรื่องนี้คุณต้องให้คำอธิบายกับฉัน ท่านหลัว ท่านฟังฉันอธิบาย ฉันซื่อสัตย์ต่อท่านอย่างยิ่ง ฉันไม่ได้หลอกท่านนะ พ่อ วันนี้คุณยอดเยี่ยมจริงๆ ซุยซุยก็ยอดเยี่ยมมาก เด็กคนนี้ทำไมถึงทำให้ฉันนึกถึงหลัวเหมยตลอด พ่อฉันกลัว คุณมาทำอะไร ไม่เห็นหรือว่าลูกสาวของฉันเกลียดคุณเหรอหุบปากและอยู่ห่างๆจากเราเถอะ ฉันแค่ต้องการรู้ แม่ของเธอคือใคร คุณไม่คู่ควรที่จะรู้ งั้นฉันจะถามในแบบอื่น คุณเป็นพ่อแท้ๆของเธอเหรอ